ช็อกทั้งโซเชียลศาลฎีกาสั่งกักขังเอ็มมี่อมลวรรณสองเดือนในคดีโกงแชร์ด้านสามีน้ำตาคลอ อุ้มลูกสาวนั่งรอหน้าเรือนจำกลายเป็นประเด็นร้อนที่พูดถึงว่อนโลกโซเชียลในขณะนี้เมื่อมีข่าวว่านางแบบชื่อดังเอ็มมี่ แม็กซิมหรือเอ็มมี่อมลวรรณถูกศาลสั่งกักขังจำนวนสองเดือนเนื่องจากโดนคดีโกงแชร์ซึ่งมีรายงานว่า วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอาญามีนบุรีได้นัดฟังคำพิพากษาในคดีที่มีคนยื่นฟ้อง เอ็มมี่ แม็กซิม ในความผิดฐานฉ้อโกงความผิดต่อพรบว่าด้วยกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พร้อมเรียกค่าสินไหมทดแทนสุดท้ายจึงมีคำสั่งกักขังตัวเป็นเวลาสองเดือน สามีเอ็มมี่อุ้มลูกรอหน้าเรือนจำส่วนทางด้านสามีของเอ็มมี่อมลวรรณหรือเอ็มมี่ แม็กซิมอย่างเต๋าเอกพงศ์หลังจากที่ทราบเรื่องในวันแรกก็ได้ออกมาถือกล้องถ่ายคลิปวิดีโอและทำการเผยแพร่ในช่อง ยูทูบ ของตนเอง ซึ่งคลิปดังกล่าวเป็นคลิปที่เต๋านั้นได้พาลูกสาวเดินทางไปเยี่ยมเอ็มมี่ที่หน้าเรือนจำ แต่ก็ไม่สามารถเข้าเยี่ยมภรรยาได้เพราะยังไม่ถึงกำหนดเวลาเยี่ยม อีกทั้งยังต้องกักตัวและมีปัญหาติดขัดหลายเรื่องเพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังไม่ได้ประสานงาน แต่เจ้าตัวก็เผยว่าจะค่อยๆประสานและจะมาหาเอมมี่ทุกวัน โดยภายในคลิปจะเห็นว่าเต๋าเอกพงษ์นั่งอยู่หน้าเรือนจำรอทำการฝากเงินให้เอมมี่ ได้ใช้ในจ่ายในสถานที่กักขังเต๋ามีอาการเหม่อเหม่อน้ำตาคลอพร้อมเผยว่าตอนนี้ตนเองและลูกสาวคิดถึง เอมมี่มากๆไม่รู้ข่างในนั้นเอมมี่จะลำบากสักแค่ไหน อีกทั้งยังเปิดใจว่าเอมมี่นั้นทำผิดโดยไม่ตั้งใจความผิดที่ไม่ได้ตั้งใจจงอย่าทำมันไม่ดีแน่นอน แต่หากต้องมาชดใช้ รับเคราะห์ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่แค่เวลาไม่ได้อยู่ด้วยหันหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวัน มันโคตรนานช่างเหลือเกินตอนนี้ยังเยี่ยมไม่ได้เพราะกักตัวตอนนี้คิดถึงภรรยาลูกก็คิดถึงแม่ ไม่รู้ว่าข้างในจะลำบากแค่ไหนเอมมี่ไม่ได้ฝากอะไรไว้เลยเพราะถือเคล็ดกลัวจะเป็นการสั่งลา ลูกก็ถามหาแม่ตลอด